สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพโชคครับเมื่อนี้สพโชคพาพี่พาน้องไป อีสานใต้ครับไปพบกับอ.หนองปรือครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่พร้อมกับทีมงานอีสานใต้ครับคนกับช้างครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้สพโชครับความเอื้อเฟื้อมาจากทีมงานอีสานใต้คนกับช้างครับก็ต้องขอขอบคุณคนกับช้างมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็มาฟังนำกันครับสำหรับงวดนี้ว่าอ.หนองปรือเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาอ.หนองปรือก็วางแนวทาง 38 ครับ 83 กับเขาตรงๆเนาะครับพี่น้องครับ ส่วนงวดนี้สิเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องก็เขามาฟังนำกันครับมาเบิ่งนำกันครับ ตามท้อพระโชคมาครับ
นะครับหลังจากที่เฮาไปติดตามเกาะติดอยู่ที่หลักกิโลนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาตามแนวทางอาจารย์หนองปือนะครับอาจารย์ท่านนัดวันที่ 29 นะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วนะครับผมไปตามด้วยกันเลยนะครับ มาหอดประตูทางเขาวัดทางเขาหมู่บ้านแล้วครับผม เดี๋ยวสมุดและปากกาเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแค่หนึ่งกดติดตามนะครับผมไปนำกันครับพี่น้อง มาหอดมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมหอดประตูวัดแล้วโอ้ ชูนัดอาจารย์ไว้จากอาจารย์เราสิติดธุระบ่เนาะนี่เนาะ ไปมาหอดเด้อกำแพงวัดก็ได้หลายเติบแล้วครับผมนะครับสำหรับจะเป็นแนวทางเป็นตัวใดจังไดเดี๋ยวสมุดและปากกานะครับเด้อพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้อาจารย์อยู่บ่เนาะครับผมปูนกุดโอ้อาจารย์เราอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวคนจะจัดโอ้ไปครับผมนะครับวันนี้มานะครับโอ้หนามมาถวายผม แลนพันจะบอกสูงว่างวดนี้ มาหอดมาถึงแล้วครับ ถวายน้ำก่อน อาจารย์สบายดีบ่ครับ
สบายดี
ถวายน้ำสนับสนุนโดยน้ำดื่มปทุมดี
สาธุสาธุสาธุ
ครับถอด เสียงเงาสิเลยครับ อาจารย์ครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่30 ธันวาคมนี้ อาจารย์เฮ็ดไว้เรียบร้อยโดนแล้วบ่ครับ
เฮ็ดไว้แล้วจ้ะเฮ็ดไว้
โดนแล้วเติบแล้วเนาะ
จะไปแต่เลยออกนี่
ครับ เพราะว่าเขาจะมาตามช่วงนั้นอาจารย์เดินทางไปทางอุดรอาจารย์ไปหยังครับทางอุดรบางช่วง
ไป เที่ยวไปหาหมู่พระกัน
โอ
ไปส่งโยมไปแล้วก็เลยไปเลย
้ตั้งไปนี่เนาะ
จ้ะ
นะครับ พอดี FC มันก็ถามหาหลายครับเพราะว่าอาจารย์น้องปือได้ยังนะครับที่แรกก็นับวันที่26เนาะอาจารย์
แม่นเดี๋ยวก็เลยกลับมาแต่กลับมาแต่ว่างๆนั่นแหละ
นะครับพอดีอาจารย์
มา
ก็เลยอาจารย์เลยก็นัดใหม่นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาตามแนวทาง นะครับสำหรับ FC เด้อนะครับพี่น้องเฮาท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ในงวดสถิติเก่าของอาจารย์ตัวใดครับมาเมืองนี้ครับ
ก็
ที่ว่างวดที่ผ่านมานะครับที่ว่าเขา นี่ครับเอานี่ครับเด้อนะครับปากกาแดงนะครับ นี่คือสถิติเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือสถิติเก่า นะครับ เดี๋ยวคนอยากถอดไมค์ดีกว่าใส่เสียงไม่สดเลยดีกว่าเนาะมันสิคอยกันความผิดพลาด นะครับ นี่คือสถิติเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับสถิติเก่าของอาจารย์หนองปือนะครับท่านให้มาเลยครับ3883วิ่ง3กับ8นะครับวิ่ง3กับ8นะครับนี่คือสถิติเก่าเด้อพี่น้องนะครับเลขน้อยตัวน้อยชุดนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงนะครับหลายท่านก็น่าจะได้รับชมคลิปกันนะครับนี่คือสถิติเก่านะครับงวดที่ผ่านมาก็ออก2 3 5นะครับสลับบนนะครับแล้วก็ล่าง8338นะครับก็มีอยู่คือ3883หลายท่านก็น่าจะลงทุนทั้งไปทั้งกลับแล้วนะครับสำหรับสายแล่นสายขยันนะครับผมนะครับน่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับขาล่องเลยแหละครับผมได้2โตเลยทีเดียวนะครับสำหรับแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่คือสถิติเก่านะครับสถิติเก่าเด้อพี่น้องนะครับ นะครับสถิติเก่าจะครับ สถิติใหม่ยังไม่มานะครับผมนะครับแนวทางวันที่30ยังไม่เปิดให้ดูเด้อหลายท่านอาจจะแคปมาตัวนี้ไปนี่คืออยากสิบอกให้พี่น้องหูว่านี่คือแนวทางของงวดที่ผ่านมาเข่าบอหรือจังใดแบบใดผลงานของอาจารย์นี่คือผลงานของอาจารย์หนองปือนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สะดวกแคปนะครับก็เตรียมแคปท่านใดที่ยังไม่สะดวกแคปเดี๋ยวแอดมินสิช่วยแคปเด้อเพราะว่าแอดมินอาจสิถือแล้วก็สิบังมือบังอย่างนะครับพี่น้องเฮาก็อาจสิแคปบ่สะดวกแล้วสิอันนี้นะครับสิมาว่าแอดมินนะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ นะครับแนวทางมาเลยนะครับเด้อพี่น้องนะครับเตรียมสมุดและปากกาแคปเลยนะครับยังมีคนนี้ตั้งไว้นี่เด้อ นะครับ ชัดบ่เนาะพี่น้องเฮาชัดบ่ครับผมท่านใดเห็นบ่ครับชัดบ่ครับ ชัดบ่ครับนะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นเขียน ใส่ปากกาแดงนะครับอย่างพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องอันนี้นะครับอย่างบ่ชัดนี่คือต้นแบบเด้อนะครับนี่คือตัวหนังสือของอาจารย์เองนะครับลายมือของอาจารย์เองนะครับนี่คือลายมือของอาจารย์เองนะครับที่เขียนใส่ปากกาแดงนะครับแอดมินก็เลยขอจับเนี่ยมันจะปิวเท่า นะครับแอดมินก็ขออนุญาตใส่ปากกาน้ำเงินเขียนนะครับเพราะว่าบางท่านเพิ่นแนมเพิ่นอาจเสียนี่เนาะนะครับอ่ะเตรียมจดนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะอ่านให้นะครับสำหรับท่านใดที่แคปไม่ได้เด้อนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้นะครับบางทีสัญญาภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ30ธันวาคมนะครับ30ธันวาคมนะครับ2564นะครับ มีตัวเลข48 58 49 59นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ48 58 49 59นะครับ เน้น69 50วิ่ง56กับ9นะครับผมวิ่งหากับ9นะครับโอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวใส่ให้ใกล้ๆครับพี่น้องเดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อแป๊บเดียวครับผมนะครับ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ใกล้ๆเลย นะครับซูมให้ใกล้ๆเลย ใกล้ชัดบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับแคปได้แคปเลยเด้อครับพี่น้อง FC จับเลยครับ จับเลยครับเพราะกลัวปิวครับ มันจะปิวพี่น้องครับแคปเด้อครับผม นะครับแคปเลยครับผมชัดบ่เนาะครับชัดบ่ครับผมชัดไหมครับแคปได้เลยนะครับผมนะครับอหนองปือนะครับอหนองปือนะครับ30ธันวาคม64 48 45 49 59เน้นนะครับ6950นะครับ6950วิ่งนะครับสายขยัน5กับ9นะครับFC ก็สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์พิจารณานำไปลงทุนได้เลยเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางของอหนองปือนะครับในงวดวันที่30ธันวาคมนะครับได้ชัดเจนนะครับจะไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนไหมเนาะนะครับผมนะครับ เห็นว่าชัดป่ะครับผมถ้าท่านใดเห็นชัดนะครับพิมพ์เลข9มาให้หน่อยครับถ้าท่านใดเห็นชัดนะครับผมนะครับพิมพ์เลข9และก็ตัวที่ชอบมาให้หน่อยครับผมว่าท่านชอบตัวไหนนะครับพิมพ์เลข9และตัวที่ท่านชอบมาให้หน่อยครับเพราะว่าจะได้เปิดการมองเห็นนะครับท่านใดเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อนะครับผม
ก็
หาเก้านี่หาไปได้แล้ว
อย่าง
โอ้นะครับผมนะครับหาเก้า นะครับ
4
ชอบ58ครับโอ้ครับผมนะครับ
48 58ก็บ่มีคือกัน
ซีเด้อครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่30ธันวาคม2564นะครับอาจารย์หนองปือก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับทางช่องของเราก็ยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเช่นเคยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งที่เรานำเสนอนะครับสนับสนุนในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับ1ไลค์1แชร์1ความหมายนะครับผมอาจารย์ครับในส่วนตัวของอาจารย์นะครับผมมีแนวทางตัวใดที่อาจารย์มักเป็นครับเน้นๆหนักๆตัวใดบ่ครับอาจารย์
ตัวมากก็คือ69แหละ ว่าถ้าเลขเซ็ตได้คือ59 การขึ้นก็คือ69 การลงก็คือ49แต่
พกเก่าวงกลมเห็นนะครับ ครับ ลักเลขตัวหลักของอาจารย์ในงวดนี้เป็นตัวไหนครับเลขหลักของอาจารย์
ก็คือ 59 59
เดี๋ยวอาจารย์หาเก้าคือลงคือหาแปดกันขึ้นก็คืออันนี้เลยเนาะ ครับผม
ก็คือเมื่อกี้แหละก็คือ เมื่อกี้ก็เฮ็ดได้84ก็ลงมา83
ครับผมไอ้84กับโล83นี่ก็คือสถิติเก่าเนาะนะครับนี่คือสถิติเก่านะครับ
84 83
นี่คือสถิติเก่าเด้อพี่น้องนะครับนี่คือสถิติเก่า
ลงไป 73ลงไปต้นตึงลงตึงลงตึงแต้มน้อยแต้มหลายน่ะ พอมันสิมาจังซี่
ครับ นี่คือสถิติเก่าเด้อครับผม สีแดงนะครับคือสถิติเก่านะครับที่ออกไปแล้วนะครับที่อาจารย์ให้ในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับตัวที่อยู่ด้านล่างก็คือตัวที่อาจารย์ให้ใหม่นะครับในงวดนี้เด้อนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับบางท่านอาจจะสับสนเนาะนะครับสีแดงคืองวดที่ผ่านมานะครับตัวที่เข้าคือ38นะครับ83วิ่ง3กับ8นะครับใหญ่น้อยชอบ49อาสาธุสาธุครับผมนะครับ สำหรับแนวทางของงวดนี้นะครับผมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากจะร่วมนะครับตอนนี้ก็ยังมีโครงการสร้างเมี่ยนอยู่บ่ครับผมอาจารย์
นี่อยู่
ครับตอนนี้ดำเนินการหอดใสแล้วครับในการสร้างเมี่ยนนะครับขาดทุน
เป็นโยมตอนบ่ทันพร้อมนะ
อ๋อโยนมาพร้อมเนาะนะครับเรื่องที่บัญชีจังใดก็ยังคงคือเก่าเนาะ
คือเก่าจ้ะ
ครับเดี๋ยวจะได้ค่อยว่ากันในละเอียดจุดนั้นนะครับผมเด้อพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผมนะครับอาจารย์ครับมีหยังจะฝากถึง FC แน่บ่ครับผมที่เพื่อรับชมและติดตามอาจารย์อยู่ครับ
การก็เป็นเพียงแนวทางนะบ่แม่นผู้วิเศษนะนี่ก็เป็นผู้ในแค่แนวทางก็ใส่พิจารณาเอากันคือใจก็ลงทุนได้ แล้วก็ให้โชคได้มันตอนรับปีใหม่ได้มีเงินทำบุญนะปีใหม่นะสาธุนะ
สาธุ
เราเป็นญาติ
เดี๋ยวคุยกับเจนางอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ไปเอา
จ้ะ
ครับผมยืนยันคือเก่าเด้อสำหรับเลขเจนางนะครับท่านผู้ชมนะครับยืนยันเหมือนเดิมเจนางไม่มีแนวทางตัวใดทั้งสิ้นนะครับในงวดนี้นะครับแต่งวดหน้าไม่แน่
แต่ว่าเลขเกณฑ์หน้าเพิ่นมามันก็สิคล้ายๆกับเลขอาจารย์แล้วงวดเมื่อกี้เพิ่นได้82แล้วเลขวิ่งเพิ่นน่ะเนาะ
ครับผม
ของข้อยได้83งวดนี้เวลาอาจารย์มันได้56มันก็ต้องมาตัวนึงของเจนางมาคือกัน เลขเจนางก็สิมาคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับผม
ทุกงวดง่ายคล้ายกันทุกงวดว่าต้นส้นกันตัวนึงทุกงวดเลขเจนาง
แต่บ่แม่นสถานที่หมู่เดียวกันเลยบ่ครับที่ไปนำมาอาจารย์ไปคิดของอาจารย์เองในสูตรของอาจารย์เอง
นี่มันคือของอาจารย์เฮ็ดเองแต่ของเจนางเพิ่นเอามาของเพิ่นต่างหาก
ครับนะครับคือว่าอาจารย์ก็แนะนำเลยเด้อว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขแนวทางของเจนางก็ประมาณของอาจารย์นี่แหละครับสิคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ครับมันส้นกันตัวนึง
คือ ครับส่วนกันตัวหนึ่งคืองวดก่อนเจนางเพิ่นให้สะให้82 28เนาะ
82 82 82 8
ครับแล้วก็มา83นะครับ
ของอาจารย์กับ83
ครับ38 83คือกันคือกับของอาจารย์เลยครับของเจนาง ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับผมอาจารย์ครับผมจะได้กราบลาเด้อครับเด้อบัดนี้เดินทางต่อก่อนครับผมเพราะว่ามีภารกิจไปหลายหม่องคือกันนะครับ
จ้า
นะครับผมก็ได้แนวทางของอาจารย์หนองปือเลยเด้อไปเดินทางต่อครับผม ครับถ้าได้ขอมาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เขามาใกล้บ่ได้
ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองได้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมสาธุครับสาธุ